สวัสดีครับ ยามเย็นนะครับ วันนี้ จะพามาชมนะครับ นี่ครับน้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับ เขาหาปลาใส่มองได้เยอะครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ช่วงเช้า นี่ครับ เมื่อเช้ายังไม่มาด้านทิศตะวันตกเลยครับ จุดธูปแล้วก็จุด ใส่ก็บอซอนี้เอาไว้นี่ไว้ตะกร้าก่อน มาชมบังไฟกันครับบังไฟ มีมังสิยึง ยืนแล้วก็จุด เขาหวานข้าวไปเนี่ยทั่วหมดเลยครับ โอ้กี่วันจะแห้งครับนี่ โอ้สายเบ็ด โอ้เหมือนทะเลเลยครับ โอ้ โน่นมาแต่น้ำมาแต่ทางนู้นครับ ทางทิศใต้นะครับ จุด จับหางมันแล้วก็โยนขึ้น อีพี่ไก่ ไปติดรูดามันจะตกน้ำ ลมมันลมพัดไง โอ้ เอา เดี๋ยว ให้มันเร่งก่อน ฮะ ให้มันเร่งก่อน เล่นบังไฟต่อครับ
จับมา
ฮะ
จับมาละซื้อ ถือมันจะตามเหมือนกันแล้วเยอะที่ใจกำลังจี้อ่ะไกลๆซาเจ้าเดี๋ยวอะไรไง นี่เหมือนกันว่าแค่มอง
ไอ้เงี้ย ไอ้เงี้ยแล้วก็อันนี้ได้หอยจีสีจ้องจ้อง
จ้าเด้อน่ายิ้มเนาะ
แค่นั้นนะมอง ไก่ดอกเปี้ยว่า โดนเยอะแล้วมั้ง โอ้น้ำพัดไปแล้วมั้งเฮ้ ไปมอง เอาจ้องเอลาซอ ท่านโดมวยก็อันนี้ ฮะ เออ เทียเบียร์เดี๋ยวให้มันอันนี้ก่อน โอ้ไปแรงมากเลยนุ่น
เนี่ยมันจะมาไฟแล้วจะมาไฟแล้วอะไรจะซื้ออะไรไม่จะทำอ่ะ
มาจดได้มาจด ไว้ไว้เลย
ตอนแรกก็ไม่ต่อแล้วมันยิง
โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ
หรืออันนี้ระวังเนี่ย จุดแล้วก็เฟี้ยวไปข้างบนเลยอ่ะ
ทุ่ง
หีจะทำไหมหี
ทิศใต้ของหมู่บ้านนะครับ
แบบนี้นะแบบแบบนี้นะ
น้ำขึ้นมาจากไหนไม่รู้เยอะมากเลยครับ จับหางเลยโยนขึ้นเดียวให้มันเร่งก่อน โอ้
โอ้ไฟไกลมากเลยอ่ะ
ไหมให้ทำไหม
เออโจดเอาไว้เอา
อยู่ในรถ
เออเร็ว เดี๋ยวจะพาชมขี่ไปดูฝั่งนู้น ไปถึงนู่น บ้านปูนซับเลย
นี่มันเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมเนาะ
มันจะตกน้ำ
ไหนลองดูดิลองดูอันนึง
มัน
มันไม่โดนหรอก
สมองนี่มันทำเองเหรอ สมอง
ซื้อมา จด เอ๊ะ เอาขึ้นนะครับโอ้ฟังไฟล้านบังไฟ เฮ้ยไหม โอ้มันตกน้ำมันพอลมมันพัดมันต้องโยนขึ้น
อ๋อเหรอไหน
โอ้ no
บังไฟ ใบตอง ขี่งอกันเนาะ แต่ย่อนี่แรงยวง
ไปแล้วนี่น่าจะดู
โอ้
ไหน ไม่เหมือนบั้งไฟไปเลย
สนุกกันใหญ่เลยสนุกกันใหญ่เลย
เดี๋ยวมันพุ่งใส่เบียร์
เดี๋ยวให้มันแรงก่อน
โอ้อะไรกูขึ้นสูงมากเลย
โอ้
โอ้ สูงมากเลยนะขอได้คำมาดูดิ ตก
เรื่องพิเศษ
ไปดูดิ
โอ้ดะพัดชิมเร็ว น้ำพัดหมดแล้ว
เอาให้มัน
โอ้
โอ้
ไปเลยครับไปเลย
มากเลยนะ
ความสนุกของเด็กๆครับเดี๋ยว
นั่นคือสุดยอดเลย
เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวกลางคืนมาเอามาหาปลา
นั่นคือสุดยอดเลย
มึงจะจับสั้นวะมันจะ โดนมือ
สูงมากเลยนะนั่น
เออมันต้องโยน
เดี๋ยวเราปล่อย
เหลือกี่อัน
สองสามเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยดูปลาก่อน เดี๋ยวคืนมาเอาฉมวกมาหาปลา
ขับรถไปนู่น พาไปชมหน่อย พาไปชม น้ำท่วม มันน้ำขึ้น
อุ้ยเดี๋ยว
ชาวนาปลูกหวานข้าวไปหมดเลยครับ เย่เลยครับนี่ ช้าๆ ดูครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ โอ้นากาเบื่อเลย นากา โอ้ กับลาบือเด ปลาสลิดใหญ่โอ้ ดูครับ เอ๊ะ ตะโป โอ้ เบิร์นมัน
โอ้
โอ้จอด
จ้า
ลอยด่าเลยว่ายน้ำเลย ปลาอะไรปลาสลิด
จบ
โอ้ปลากระดี
จบมันใส่โอ้ย
โอ้
น้ำไหลแรงมากเลยนะ
โอ้น้ำไหลแรงมากครับ ในรอบ กี่ปีเอาไปไหนเดี๋ยวพัดลงไม่รู้เรื่องเลย จุดต่อเลย จุดต่อเลย ในรอบ10 ปีครับนี่ ทีลูกดากัน ถือแล้วก็โยนขึ้น สูงมากเลยครับหายไปเลย โอ้ ดูครับ มาดู คนหาปลานะครับโอ้นี่วัดไกลแล้วพี่ จอ จุดดีๆจุดขึ้นจุดขึ้น โอ้เหมือนทะเลครับโอ้ เอาชิมเลย ชิมหมดเลยเดี๋ยวพาขี่รถไปนู่นเรากลับมาขึ้น เก็บมาไปโน่น จุดให้หมดเลย ให้มันเร่งก่อนเร่งให้มันเร่งเครื่องก่อน เออ โอ้หาย ดูลมมัน ไหนดูหน่อยปลาอะไรนะปลาสลิด ปลากระดี
ปลากระดีปลาตรัง
ปลาหมอ
นี่
อยู่กับนาโปครับนาโปเดี๋ยว โอ้ใส่เต็มเลย พอแกงไง
ทอด
นาตานากา ไอจีสหายอ่ะ ดูปลาหน่อยครับ เยอะไหม เยอะไหม โอ้ปลาสวยมากเลยปลาใหญ่ นี่ มันต้องใส่มองโป้ ใส่มองโป้ โอ้นี่มาฝั่งนี้แล้วครับ ตอนเช้ายังไม่มาหนักขนาดนี้นะครับ นี่ครับนี้เป็นยังไงครับคืนนี้ รวมข้าวหมดเลยครับนี่ วัวหาปลาครับ นี่ครับ ยอดมาเลยครับ ปลาขึ้นมาไม่ไหว ขึ้นเองกาฮะโอ้กาเปีย ลานากา โอ้ ยอดเลย เต็มเลยครับปลาเอารถไถ ที่น้ำครับสูบน้ำ โอ้ เอากลับบ้านไม่ได้นะครับ โอ้น่าใจกาสหายเลย เปีย คนเอาปลาอยู่นี่เลยครับ ไอ้ปลาครับ ได้ที่นี่นะครับ ก่อนที่น้ำจะลดลงนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งมากหรือว่า ครึ่งเดือนนะครับพอจะแห้งนะครับ โอ้ เลย หว่านข้าวไม่ได้ครับ กลับคืน กลับคืนครับ
เนี่ย
นี่
มีเยอะแยะเนี่ยครับ หาชั่วโมงเอา
ทางนี้ยังไม่ท่วมเท่าไหร่ครับทางนี้ แต่กลางคืนไม่แน่ครับ มากับน้องเน็ก น้องเก็บ น้องเน็กกับน้องเก็บ โอ้ชมทะเล
บ้านนอก
โอ้
แล้วมาเล่นโค้ง
หว่านต้นกล้าไว้เลยครับนี่ชาวนา เป็นนาดำนะครับนี่นาดำแน่นอน โอ้ โอ้โห ได้มองโป้ถูกดีมองโป้
โอ้ ได้ปลาใหญ่
มองก้อยมองชี้ ปลาขาว มองโป้ปลาใหญ่
ไอ้รถขึ้นมา
ท่วมหนักมากครับนี่
แป๊บเดียวก็ท่วม
เดี๋ยวไม่กี่ ช่วงดึกเดี๋ยวน้ำขึ้น โอ้ กลางคืนไม่แน่ครับนี่มาทางนี้หมดครับ ตอนนี้สถานียังไม่ท่วมครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ